และนี่คือปืน SR-25 แบบเดิมๆ และนี่คือปืน SR-25 แบบแต่งมาแล้ว โคตรเท่ โคตรเฟี้ยว เฮ้ย นั่นนั่นนั่นเรียบร้อย headshot อยู่ไหน อยู่ไหน เฮ้ย เพื่อนมัน เพื่อนมันกำลังจะซุบ ซุบเหรอ เรียบร้อย ตายไปดิ เฮ้ย ศัตรูผ่านหน้า ผ่านหน้า ตายไหม ตายไหม เรียบร้อย 1 คิว 2 คิว โอ้โห ยังไง ยังไง เกียมยิงธนูไฟฟ้า โดนไหม เอ้ย โดนด้วย โดนด้วย ยิง <laughs> นัดเดียวเลย Yo What's up man สวัสดีครับพบกับผม DR.S อย่างที่ทราบว่าในเกม Delta Force ได้มีการอัปเดตซีซั่นใหม่อย่างซีซั่น3 และในตัวเกมนั้นก็ได้เพิ่มแผนที่มาใหม่อย่าง Knife Edge และ Train Wreck และอีกหนึ่งใน Highlight ของซีซั่น3 นี้ ทาง Delta Force ได้เพิ่มตัวละครมาใหม่อย่าง Sineva หรือชื่อจริงของเขาก็คือ Alexei Petrov ซึ่งเป็นตัวละครใหม่ในฝ่าย Engineer และในคลิปหน้าผมจะมาเล่นตัวละครนี้ และจะมารีวิวสกิลต่างๆของตัวละครนี้นะครับ เตรียมรับชมได้เลยในคลิปหน้า คุณผู้ชมคงทราบกันดี หลังจากที่เกม Delta Force ได้อัปเดตซีซั่น3 ซึ่งนับตั้งแต่ที่ผมทำคลิปเกม Delta Force นี้เล่นมาตั้งแต่ซีซั่น1 ถึงซีซั่น3 ปัจจุบัน ตัวผมเองก็เพิ่งรู้ว่าแต่ละคลิปนี่ผมเล่นนี่มีแต่ปืน Assault Rifle ทั้งนั้น ซึ่งคลิปที่ผมยังไม่ได้ทำปืนนี้ก็มีหลักๆ เช่น SMG พวกปืน shotgun พวกปืนพก พวกปืนกลเบาอย่างพวกปืนร้อยนัด และก็พวกปืน sniper อย่าง Bolt Action และก็ Marksman Rifle และแน่นอนในวันนี้ผมก็จะมาเล่นปืนประเภท sniper DMR อย่าง SR 25 และนี่คือปืน SR 25 แบบเดิมๆ และผมจะมาลองทดสอบแบบยิงแบบเดิมๆก่อนนะครับ เอาละเตรียมพร้อมยิง โอ้โห หัว 2 นัดเลย โอ้โห ยังโหด โอ้ยิงหัวบวกกับอันยิงลำตัว 3 นัด โอ้ หมดแล้วกระสุน ไม่พอว่ะสำหรับแม็ก 10 นัดนี่ ดูดิ ยิงแค่ 2-3 นัดก็น็อกแล้ว ยิงอันยิงหัวนี่ 2 นัดเลย เอาเรื่อง ถือว่าโอเคอยู่นะสำหรับอันปืนเดิมๆของอัน SR 25 นี่ แล้วมาดูกันว่าในการที่ผมแต่งปืนเพิ่มนี่ จะรู้สึกว่าโหดแค่ไหน เอาละเหมือนเดิมของแต่งที่จะเริ่มก็คือพานท้าย ตัวที่ผมจะใช้ก็คือพานท้าย Cardinal Stable Stock ส่วนด้ามจับปืนนั้นผมจะใช้เป็น AR Heavy Tower Grip ส่วนเสริมของด้ามจับนั้นผมจะใช้เป็น Balance Grip ส่วนแมกกาซีนนั้นผมจะใช้เป็นขนาด 30 นัด ส่วน scope นั้นผมจะใช้เป็นขนาดคูณ6/12 ส่วนกระจกมือนั้นผมจะใช้เป็น SR 25 Elite Handguard ส่วนลำกล้องนั้นผมจะใช้เป็น SR 25 Zephyr Long Barrel มาดูในส่วนของ Handguard ผมจะใช้เป็น Hornet Handguard ส่วน handguard ข้างหน้าผมจะใช้เป็น DD Python Handguard และมาดูในส่วนของ grip ปืน คราวนี้ผมจะใช้เป็น Mini Hand Stop และอีกของแต่งอย่างหนึ่งที่ผมต้องใช้ก็คือขาตั้งคู่ เพราะเวลาหมอบนี้ในการยิงนี่รู้สึกว่าจะโคตรนิ่งเลย ถ้ามีเจ้าตัวส่วนเสริมนี่ และมาดูในส่วนของแต่งสุดท้ายของปลายกระบอกปืน ผมจะใช้เป็นที่เก็บเสียง Silencer Suppressor และนี่คือปืน SR-25 แบบเดิมๆ และนี่คือปืน SR-25 แบบแต่งมาแล้ว โคตรเท่ โคตรเฟี้ยว เอาละเกมไปทดสอบกัน เหมือนเดิม ที่หัว 2 นัด นั่นไง 2 นัด ยิงไกลก็ 2 นัด ซูมไป อู้ ถ้าระยะไกลนี่ต้อง 3 นัด ลองยิงแบบเร็วๆดู โอ้โห โอ้โห เอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องว่ะ sniper DMR นี่ ผมจะลองยิงรัวๆอีก โอ้โห เอาเรื่อง เอาเรื่อง นี่แหละท่านผู้ชมทำไมผมจึงชอบอันแต่งอัน control เป็นหลัก เพราะนี่เลยครับ ผมจะมาเน้นที่การยิงรัวๆ สุดยอดว่ะ ปืนนี้
But when faced with collapsed dams
โอ้โห แค่เริ่มมาเราก็อยู่ในกลางเกมแล้ว
Advance and secure the objective.
เกิด เร็วเร็วเร็วมาแล้ว SR 25 เฮ้ยนั่นคนยิง เอ้า ตายแล้ว
Allied troops engaging at objective.
ยังไม่สิ้นว่าด่านใหม่นี้ ก็เลยไม่รู้ว่าจุดที่ดีต้องอยู่ตรงไหน เฮ้ยนั่นซุปใครเรียบร้อย ตายไหมเรียบร้อย2คิว เอ้า เกือบ3คิว เฮ้ยมอบเฮ้ยนั่นยืนตรงๆนี้ ก็โดนไปดิ เอาเรื่องว่ะ โอ้โห 6-7 คิวรัวๆ reload กระสุน เกียม สแกน ยิงธนูสแกนไป
Let me detect first.
อยู่ไหน ยิงธนูไฟฟ้าไป เฮ้ย นั่นเรียบร้อย1คิว อุ้ย <laughs> โอ้โห โดนอะไร ปืนกล100 นัด M250 ยิง โอ้โห เฮ้ยมอช่วยหน่อยช่วยหน่อย
I need help.
เออ แบบนั้นแหละ ขอบใจมากเพื่อน
Many thanks.
โอ้โห กระสุนจะหมดแล้ว จังหวะนี้ ตั้งอันจุดเกิดก่อน อยู่ไหน เฮ้ย นั่นยิง อุ้ย ไม่ตาย ไม่ตาย อยู่ไหน เฮ้ย นั่น หัวใคร เรียบร้อย headshot ใช่ไอตัวที่มันยิงเราไหมวะ เมื่อกี้นี้ เกิดตรงที่เราอ่อน วางจุดเกิดไว้ มอบอยู่ไหน อยู่ไหน เฮ้ย นั่นตายไหม โอ้โห headshot ไปดิ ตายไหม เรียบร้อย อยู่ไหน เฮ้ย นั่น เรียบร้อยดิ โอ้โห อย่างชอบเลยปืนนี้ เอ้า กูเกือบตาย <laughs> ธนูไฟฟ้าไป โดนด้วย โดนด้วย ตายไหม ต่างคนต่างตาย ไอเราโดนระเบิดไฟมัน ส่วนมันก็โดนธนูไฟฟ้าเรา <laughs> แลกกันคนละหมัด อยู่ไหนอยู่ไหน เฮ้ย sniper ตายไหมนั่นไง กูนี่ตาย โอ้ยไม่น่าเลยไม่น่าไปแลกกับอัน sniper ประเภท bolt action เลย ช่วยหน่อยช่วยหน่อยหมอหมอหมอช่วยหน่อยช่วยหน่อย Thank you bro เฮ้ยเสียงปืนเสียงปืนไอ้นั่นนั่น นี่ you know Glock 17 ปืน Glock 17นี่ยังโหดเย้ย เฮ้ย สแกนสแกนมันอยู่ ไหน
No secrets under my arrow.
เฮ้ยมันอยู่นั่นอยู่นั่น เฮ้ยนั่นนั่นอุ้ยหลบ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  เอายืนนิ่งไม่นิ่งก็ headshot ไปดีเฮ้ยนั่นอุ้ยเกือบตายแล้วไอ้นั่น เฮ้ยหัวใครหัวใคร โดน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 เรียบร้อย headshot <laughs> อย่างโหด อุ้ย เฮ้ยโดนอะไรโดนอะไร <laughs> แล้วดูตัวละครมันบอกว่า what the heck <laughs> เอาเรื่องว่ะตัวละครนี้ ด่านนี้ไม่เหมาะสำหรับพวกอัน sniper ว่ะ ผมจะลองเล่นแบบอัน SR แต่แต่งไปเป็นแบบพวกอันยิงกันระยะสั้นอะ ระยะใกล้ดีกว่า มาผมลองแต่งแล้วมาดูดิว่าจะโหดเอ้ยนั่นนั่น นี่เรียบร้อย1 kill เอาเรื่องว่ะ นี่ผมแต่งเป็นกล้องเอ้ยเอ้ย <laughs> กำลังจะพูดว่าใส่กล้องจับความร้อนอยู่แต่แม่งโดนน็อกกันโอ้ยไม่รอดแล้วว่ะด่านใหม่นี้ไม่เหมาะสำหรับ sniper เลย
I owe you one.
อยู่ไหนเอ้ย C4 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 นี่นี่นี่ what โอ้โห นี่ไม่พ้น C4 ว่ะเอ้ยดีดีดีมีเพื่อนมาซุป อยู่ไหนอยู่ไหน อุ้ยข้างล่างข้างล่างตายไหม เรียบร้อย reload กระสุน อยู่ไหนอุ้ยอยู่นู่น โดนไหมโดนไหมเรียบร้อย เอ้ย <laughs> โอ้ไม่ได้ว่ะ sniper ในด่านนี้ แต่วันนี้ยิงธนูสแกนเอ้ยนั่นนั่น อ้าวมันตายแล้ว โอ้โหคนยังเยอะ เฮ้ยนั่นนั่นนั่นโดนไหมโดนไหมเรียบร้อย headshot เฮ้ยนั่นนั่น ตายไหมอุ้ยเฮียนิดเดียวนิดเดียว โอ้ย หาที่ยิงไม่ได้เลยวะ โอ้ยไม่ได้ปะจังหวะนี้ เฮ้ยนั่นนั่นนั่น อุ้ยไม่โดนวะ นั่นนั่น อุ้ยตายไหมตายไหมเรียบร้อยไอเราก็เกือบตาย อยู่ไหนอยู่ไหน ฮะ <laughs> โดนปืนระเบิดยิง What โดนได้ยังไงวะ Thank you เพื่อน
Many thanks. Find them.
เฮ้ยวิ่งไปไหนวิ่งไปไหน เรียบร้อย reload กระสุน เฮ้ยนั่นเรียบร้อย <laughs> ธนู สแกนไป อยู่ไหนอยู่ไหนเฮ้ยยิงไฟฟ้าไปก่อน โอ้ยมาเป็น3ตัว เรียบร้อย เฮ้ยวิ่งแบบนี้ตายไหมตายไหมเรียบร้อย อุ้ยโดนสวนโดนสวนอยู่ไหนเฮ้ยนั่นไอตัวนี้ไม่ที่สวนกูเอ้ามันหนีไปได้ อยู่ไหนเฮ้ยเฮ้ย โดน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 ตายไหมเรียบร้อย headshot
Strategic beacon ready to deploy.
แต่วันนี้ยิงธนูไฟฟ้าไปโดนไหมเฮ้ยนั่น เรียบร้อยเฮ้ยมองอยู่ไหนอยู่ไหน ปืนพกปืนพกตายไหมตายไหม ตายไหมเชี่ยไม่ตาย ระเบิดเฮ้ยนั่น โดนไหมโดนไหม ตายอู้กูนี่จะตาย
Smoke barrage ready.
โอ้ย โอ้ย จะจบแล้วเรียบร้อย ทีมแพ้ โอ้ย เพิ่งเล่นด่านนี้เป็นด่านแรกเราก็ไม่รู้ว่าจุดอันสำคัญนั้นต้องเล่นจุดไหน แต่ก็เล่นไปมั่วๆไปก่อน ดูดิโอ้โหได้อันดับที่4ฆ่าไป27ตาย16ถือว่าไม่เร็วสำหรับอันที่ผมเล่นอัน sniper DMR นี่ เอาละ ที่จุดเกิดผมจะวางไว้นี้ อยู่ไหนอยู่ไหนอู้นั่น ยิง ตายไหมโดนไหมโดนเรียบร้อย headshot ไปดิ อู้เริ่มเกมมาก็ headshot ไปเลย เฮ้ยหัวเรียบร้อย reload กระสุน อยู่ไหน เฮ้ยนั่น เอ้าไม่ใช่ไม่ใช่นึกว่าคนที่แท้มันเป็นอันประกายไฟอันฟ้า เฮ้ยนั่น นี่ แตกไปดิ เฮ้ยนั่น โอ้ไม่ตายเฮ้ยไอ้นี่อยู่หลังสโมกคิดว่าจะรอดหรอ ก็แตกไปดิ อยู่ไหนเฮ้ยวิ่งแบบนี้ก็ <laughs> เรียบร้อยนัดเดียวเลยไอ้เมื่อกี้นี่ เอ้านอกแล้วไอ้นี่ อยู่ไหนอยู่ไหนโอ้โหอยู่นั่น แต่คงไม่โดนว่ะแต่ยิงธนูไฟฟ้าไป เป็นยังไงโดนช็อตไหม ยิงไปอีกที โดนไหม เอาโดนด้วยโดนด้วย ช็อตด้วย เอา โอ้โดนช็อตแต่มันไม่ตาย โดนไหม โอ้ยไม่โดนว่ะ
Smoke barrage ready.
เฮ้ยล้มเลิก จังหวะนี้ธนูสแกน อยู่ไหนเฮ้ยนั่นอุ้ยไม่โดน ระเบิดไปโดนไหมเฮ้ยนั่นตายไหมเรียบร้อย1 assist นี่1 kill เอาโดนระเบิดด้วย <laughs> เอาวะเอาวะ หาที่ซ่อนก่อน เฮ้ยนี่เหมาะสำหรับการซุ่มยิง อยู่ไหน เฮ้ยนั่นหัวโดนไหม เรียบร้อย headshot reload กระสุน อยู่ไหนอยู่ไหน เฮ้ยมองแบบนี้มองแบบนี้เรียบร้อย headshot อ้าวเรียบร้อย1 2 kill kill ที่3โดนไหมอุ้ย ใครยิงวะ โอ้ ยิงมาตั้งไกลเฮ้ย thank you เพื่อน reload กระสุน เฮ้ย สแกน มันอยู่ไหนศัตรูโอ้โหนั่นยิงตายไหมตายไหม ตายไหมเรียบร้อย1 assist โอ้โหโอ้โหมาเป็นขโยง อุ้ยกระสุนมาหมดอะไรตอนนี้อู้รถถังรถถัง อย่าโดนยิง เรียบร้อย อุ้ยรถถังเอ้ยยิงเรียบร้อย เฮ้ยนั่นอุ้ยกระสุนหมด <laughs> เก็บกระสุนเก็บกระสุนเร็ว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  reload กระสุนอุ้ยอย่าตายอย่าตาย จังหวะนี้ธนูไฟฟ้าโดนโดนโดนตายไหม นี่เจอก๊อก17ไปดิ อุ้ยโดนไฟฟ้าโดนไฟฟ้า เฮ้อ โดน M4 ยิง เฮ้ย โอ้ยดีที่มีคนมาช่วย
Thank you.
reload กระสุนเฮ้ยตั้งจุดเกิดก่อนจังหวะนี้ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน เฮ้ยนั่นนั่นนั่นเรียบร้อยจะซุบเหรอจะซุบเหรอโดนกูยิงไปดิ อยู่ไหนปะ เฮ้ย รถอันสัตว์ฟังศัตรู ระเบิด โยนไปโดนไหม
Well,
โดนไหม
smells like something burnt.
อุ้ยไม่โดนว่ะ เฮ้ยนั่นนี่ปืนพกยิงยิงเรียบร้อย reload กระสุนเฮ้ยระเบิดระเบิดนี่อุ้ยเอ้าโดนระเบิด stun โอ้ยรีบลุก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 นี่ หาที่กำบังหาที่กำบัง อยู่ไหนอยู่ไหนอันนั้นนั่นเรียบร้อย1 kill อุ้ยอุ้ยหมอบกัน reload กระสุน เฮ้ยนั่น นั่นนั่นตายไหมไอ้เชี่ยหลบทัน มันหลบทันว่ะจังหวะนี้ โอ้ยโดนนันยึดจนได้เฮ้ยนั่นนั่นนั่นเรียบร้อย headshot อยู่ไหนอยู่ไหนเฮ้ยเพื่อนมันกำลังจะซุบซุบเหรอเรียบร้อย ตายไปดิเฮ้ย ศัตรูผ่านหน้าผ่านหน้าตายไหมตายไหม เรียบร้อย1 kill 2 kill โอ้โห เฮ้ยนั่นนั่นนั่นตายไหมตายไหมกูนี่แหละตาย <laughs> อุ้ย ไม่น่าเลย มาเป็นขโยงก็สู้ไม่ได้อยู่ดี ดูดิโอ้โหอย่างเยอะโอ้โหแล้วดูเราได้ที่หนึ่งเหรอ reload กระสุน อยู่ไหนเฮ้ยนั่นนั่นนั่น โดนดิไปไหนไปไหนไปไหน เรียบร้อย เฮ้ยไอ้นั่นนั่น อุ้ยไม่โดน อุ้ยไม่โดนว่ะ โอ้ยกระสุนหมด เฮ้ย นั่นนั่น ไอหมอเหรอ เรียบร้อย หัวแตกไปดิ จังหวะนี้ยิงธนูไฟฟ้าไป โดนไหม เรียบร้อยหนึ่ง kill เอ้ยหนึ่ง assist เฮ้ย โดนด้วย โดนด้วย เรียบร้อยหนึ่งสอง kill วู้โดนอันธนูไฟฟ้าเราไป แล้วก็โดนอันปืนเราไป เอ้ยเอ้ยนั่นนั่นนั่นอุ้ยแสบตาแสบตา <laughs> โอ้ย โคตรเกลียดว่ะโดน skill อันแสบตาแบบนี้นี่
Enemy is on their last leg. Our victory.
Is close.
เฮ้ยนั่นหันหลังไปนี่ก็โดนไปดี บอกแล้วว่าอย่าหันหลัง <laughs> เฮ้ยไอ้นั่นตายไหมเรียบร้อยมาแบบนี้ตายอีกไหมอุ้ยไม่ตายเฮ้ยคุณนี่แหละจะตายเฮ้ยนั่นมองมันไม่เห็นแต่เรายิงทะลุโดนด้วย อยู่ไหน เฮ้ย ไอเอ็นอยู่ป้อมปืนนั่น ยังไงเกียมยิงธนูไฟฟ้า โดนไหม เฮ้ยโดนด้วยยิง <laughs> นัดเดียวเลย reload กระสุนเฮ้ยเสียง missile นี่นะ แล้วใครยิง
Artillery barrage incoming.
ตูม โอ้ฝั่งเราฮะฆ่าได้แค่อัน2คนเอง โอ้โหเสียดายของมันมากเลย เฮ้ยนั่น โอ้ยไม่ไหววะจังหวะนี้ sniper ไปบวกกับอันปืน assault rifle นี่ ก็มีแต่แตกสิครับ <laughs> เฮ้ยใกล้จะชนะแล้ว เกียม เรียบร้อย
Didn't break our line. Our defensive position holds.
โอ้โหได้อันดับที่2เหรอฆ่าไป56คนตาย20แล้วก็ช่วยเพื่อน71คนถือว่าเอาเรื่องอยู่ว่ะเกมอันสุดท้ายนี่